มหาเศรษฐีอะค่ะมีมีกฎเพียงข้อเดียวเท่านั้นทุกคนที่ทําให้เขารวยรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ํารวยซ้อนรวยแบบรวยไปจนถึงโคตรตระกูลรวยไปถึงแบบว่าลูกรวยไปถึงแบบว่าบรรพบุรุษนะคะรวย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 เพราะอะไรคะเพราะว่ากฎข้อเดียวของเขาคือเขาสั่งสมองทุกวันค่ะเขาเชื่อเขาสั่งจิตใต้สํานึกเขาทุกวันค่ะ ว่าเขาคือมหาเศรษฐีหลายคนอาจเคยได้ยินมาเยอะมากแล้วหลายคนอาจจะเคยไปเรียนโค้ดครูเคยสอนมาแล้วเนาะว่าคนจะรวยอะคะ่ะไม่ใช่ว่าต้องบทำแบบสุดๆทำวัตวตายไยล้มแล้วถึงจะได้ทุกคนคะ่ะเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มนุษย์เราสามารถสั่งตัวเองได้ถึงจิตใต้สำนึกมันจะปรากฏกดข้อเดียวของครูก็เหมือนกันทำไมครูถึรถงรวยเร็วไม่ถึงสี่ห้าปีนะคะพุ่งทาย,ยานแบบฉุดไม่อยู่จริงแล้วได้ข่าวดีวรัวรรรรหนักมาก คิดอะไรได้สิ่งนั้นเร็วมากๆเพราะครูฝังจิตใต้สํานึกของครูไปแล้วค่ะว่าครูเป็นคนที่คิดอยากได้อะไรต้องได้คิดจะมีอะไรต้องมีปัถนาอะไรต้องสําเร็จแล้วครูก็เชื่อไปแบบนั้นไปนเรียบร้อยแล้วแล้วมันไม่มีอะไรมาบอกว่าพรแกททาไม่ได้หรอก <S 1> <S 1> พอรมันทาไม่ได้หรอกพอร,ม,ม,ร,กพรมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นครูฟังเรื่องนี้อนหนังสือเรื่องนี้ครูก็เลยอยากที่จะเอามาแบ่งปังคนคุณนะคะกดข้อเดียวทุกคนฟังนะคะกดข้อเดียวของมหาเศรษฐีนะคะ เขาให้พลังจิตและความคิดฟังให้ดีนะพลังจิตและความคิดสอดคล้องให้ได้ทุกวันวันนี้พลังจิตของคุณกับความคิดของคุณเคยสอดคล้องกันไหมวันหนึง่งอ่ะคุณทําแค่วันละครั้งก็ได้หรือแต่ครูอยากให้คุณทําทีทีเหมือนครูนะคะให้จิตใต้สํานึกกับความคิดทํางานร่วมกันให้ได้ทุกคนถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านหรือเวลามีคนทําให้เราไม่สบายใจหรืออยู่ๆเราไม่สบายใจเองอะ่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เซง็งเดี๋ยวก็นนอยทุกคน ฟังนะคะจิตใต้สํานึกมันจะดึงมาแล้วมันจะไปกล่อมประสาทเรามันจะไปกล่อมสมองเราค่ะให้เบื่อให้เซ็งให้ไม่อยากขายของให้ไม่อยากรวยให้ไม่อยากทําอะไรเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะคะจิตใต้สํานึกอะค่ะเมื่อมันเสพอะไรจากคุณเยอะๆะค่ะมันเสพจากคุณบ่อยๆมันจะดึงมันจะไปเกี้ยกล่อมสมองของคุณเลยนะว่าเบื่อไม่อยากทําอะไรไม่อยากไปไหนแล้วคุณก็อยากจะนอนคุณอยากเข้าที่นอนคุณอยากเข้าห้องนอนขนาดฟังไลฟ์ก็ไม่อยากฟัง ใครเคยเป็นบ้างคะนั่นแสดงว่าคุณกําลังฝึกจิตใต้สํานึกมหาเศรษฐีเขาบอกว่าอยดีคีสำคัญเมื่อไหร่ที่ใครก็ตามรู้สึกแบบนี้ค่ะเบื่อน้อยเซ็งหรืออะไรแบบไม่มีสาเหตุอะค่ะวันนั้นให้คุณรีบย้ายพลังงานหาเพื่อนคุย อันนี้คือเรื่องจริงแต่ต้องหาเพื่อนที่บวกๆหน่อยนะคะอย่าหาเพื่อนคุยที่แบบเฮ้ย,ยกูเซ็งมากเลยมึงเซ็งไหมเออกูก็เซ็งเออต่างคนต่างเซ็งลงนรกทั้งคู่แบบนี้ไม่เอาเวลาจิตใต้สำนึกคุณน่ะรับความรู้สึกที่เบื่อเซ็งนอยติ้งนองนอยอะไรพวกนี้ค่ะคุณจะไม่สามารถบังคับจิตใต้สำนึกไม่ให้ส่งสัญญ,ญาณไปยังสมองคุณนะคุณบังคับเขาไม่ได้เลยทุกคนแต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่มันจะพลิกทันทีหนึ่งให้คุณโทรคุยหรือว่า ทรคุยกับเพื่อนไปหาเพื่อนไปนั่งกินกาแฟกับเพื่อนชวนเพื่อนไปกินข้าวหรือว่าพากันไปทําบุญหรือว่าพากันไปทําสิ่งดีเจอเพื่อนค่ะเจอพลังงานค่ะทุกคนฟังไว้การเจอเพื่อนพลังงานดีสุดแต่เพื่อนต้องบวกนะฟังไว้นะทุกคนนะสองนะคะคุณสามารถนําตัวเองอะไปทําบุญไปวัดไปบริจาคลงศพไปอ,อ,อะไรอะสถานที่ที่ที่เหมือนเราได้บุญอะทุกคนเป็นสถานที่ที่เราไปแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบ ได้บุญเยอะอะะเนะะอันนี้สองอันที่สามค่ะให้ไปเที่ยวทุกคนให้ไปเที่ยวย้ายพลังงานไปหาคนย้ายพลังงานไปหาของกินย้ายพลังงานไปหาบรรยากาศนี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีเขาทํากันคุณเชื่อไหมแทนที่เขาจะเสียเงินเขาได้เงินแล้วเขาอร,รู้คียนี้กันเขาไม่มาบอกพวกคุณหรอกถ้าคุณอยากรู้คุณต้องจ่ายค่าคอร์ส คุณต้องจ่ายค่าคอร์สนะคะเพื่อนเรียนรู้เกี่ยวกับมหาเศรษฐีเขาใช้กฎข้อนี้เพียงข้อเดียวแต่ครูให้คุณฟีเห็นไหมก็ก็ก้าวอยู่กับเราตลอดเวลาเลยคุณเห็นไหมเพราะว่าครูให้คุณฟีค่ะครูให้คุณฟีถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนถ่ายพลังงานตัวเองไม่ได้ฟังนะคะคุณจะเสียแบบมันจะมีเรื่องให้คุณเสียเสียทรัพย์มันจะมีเรื่องให้คุณต้องเสียตังค์คนที่เขาเป็นเศรษฐีจริงๆอ่ะเขาจะโฟกัสในหัวเขาเลย เขาชอบทํางานที่แบบว่าง่ายๆแต่ผลลัพธ์มหาศาลซึ่งครูโฟกัสแบบนั้นเลยทุกคนขอให้ฉันอนะมีอิสรภาพทางการเงินเมื่อไร่ที่คุณรู้สึกติดตกเมื่อไหรคุณรู้สึกว่าคุณไม่ปังเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณขายไม่ดีเมื่อไร่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รวยสักทีคุณจงสร้างสิ่งพวกนี้ค่ะโดยการเคลื่อนย้ายเชื่อครูค่ะเชื่อครูเราใช้เงินน้อย,อยครัวเริ่มใช้จ,จัก กาแฟ25บาททุกคน25บาทบอส25คู25นั่งฟินมันเป็น3ชั่วโมงทุกคนนั่งไลฟ์นั่งสร้างงานนั่งสร้างผลงานจนทุกวันนี้ค่ะธุรกิจเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นทุกคนครูทําได้คุณทําได้เพราะครูอไม่ได้เก่งกว่าคุณเลยนะแต่ครูกําลังเอาสูตรเคล็ดลับของมหาเศรษฐีมาบอกคุณก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะเอาไปใช้ไหม